ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าเทวทูต คือทูตแห่งความตาย หรือว่า ทูตอย่างประเสริฐ ทูตนี้ทำให้ เราจะได้ไม่ประมาทในชีวิตและวัย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่แน่นอน แต่ทุกชีวิตก็คือเกิดมาแล้วต้องตาย แต่ว่าถ้าเรายังไม่ตายเนี่ยก็ อาจจะมีสิ่งบอกเหตุที่ท่านเรียกว่าเทวทูต เทวทูตหรือว่า ทูตของ โยมเทพหรือว่าทูตของเทวดา เป็นสื่อแจ้งข่าวของมฤตยู แจ้งข่าวความตายว่าใกล้เข้ามาแล้วนะ หรือว่าสัญญาณที่เตือนให้ ระลึกนึกถึงคติธรรมดาของชีวิต ที่จะให้ เราทั้งหลาย ได้ไม่ตกไปอยู่ในความมัวเมานั่นเอง เราสามารถจะตายได้ตลอดเวลา เด็กก็ตายได้ คนหนุ่มคนสาวก็ตายได้ วัยรุ่นก็ตายได้ คนกลางคนก็ตายได้ คนสูงอายุก็ตายได้ เหมือนกันหมด ไม่มีอะไรมา กางกั้น ในคำสอนของพระพุทธศาสนาท่านจึงบอกว่าเทวทูต เป็นทูตที่มาเตือน อย่างประเสริฐหรือว่ามาเตือนเรา ไม่ให้ประมาทมัวเมานั่นเอง ในประการแรกก็คือ ทหารากุมาโล เด็กอ่อน ทำไมเด็กอ่อนถึง เป็นเครื่องเตือนเราได้ ก็เพราะว่าเด็กอ่อนเนี่ยเมื่อเกิดมาใหม่ๆ ก็ไม่สามารถที่จะ ดูแลหรือว่าพึ่งพาตัวเองได้ ต้องอาศัยผู้ปกครอง ต้องอาศัยพ่อแม่ ต้องอาศัยคนเลี้ยงดู ต้องอาศัยคนประคบประหงมถึงจะอยู่ได้ นี่ประการหนึ่ง โดยความเกิดมาใหม่ๆ ผิวหนังก็ยังแดงๆ ถูก อุตุถูกอุณหภูมิ ร้อนหนาวเย็น ก็ เจ็บปวด คือเด็กอ่อนเนี่ย ตายได้ง่าย ถ้าไม่มีคน คอยอุปถัมภ์คอย ประคบประหงมนะ นี่ก็เป็นเหตุแรก โทษประการที่สองก็คือ ชราชินะสัตโต คนชรา ถ้าเราเห็นคนชราแล้วก็รู้ว่า คนชราก็ใกล้ตายแล้วล่ะ โดยสภาพความชราที่ปรากฏก็คือผมงอกฟันหัก ผิวหนังเหี่ยวย่นผิวหนังตกกระ เดินไม่ค่อยไหว ต้องใช้ไม้เท้าหรือว่าหลังโกง นั่นแหละเป็นลางบอกเหตุ เทวดาบอกเหตุแล้วเทวทูตบอกเหตุแล้วว่าใกล้ตาย จะมีอายุอีกไม่กี่วันแล้ว คนแก่ เทวทูตมาบอกเหตุแล้วว่าจะต้องตายแน่ๆใกล้แล้วใกล้ตาย เทวทูตในประการที่สามก็คือคีลานาสัตโตคนป่วย คนป่วยก็คือ ต้องรู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเนี่ย จะทำให้ตนเองตาย โรคนิดๆหน่อยๆปวดหัวตัวร้อนอาจจะรอดได้ แต่บางทีก็ไม่รอด เป็นโรคหนักๆก็ยิ่ง ใกล้กับความตายมากขึ้นไปอีก คนป่วยเนี่ยไม่ อยู่ในวัยไหน เด็กก็ป่วยได้คนหนุ่มคนสาวก็ป่วยได้วัยรุ่นก็ป่วยได้ คนแก่ก็ป่วยได้ แต่ที่สุดของความป่วยก็คือเป็นลางบอกเหตุว่า เอาความตายนี่มาหลอกหลอนหรือว่ามาอยู่ตรงหน้าแล้ว ใกล้ตายแล้ว อันในประการที่สี่ กัมมกาลนา กัมมกาลนิกา คนถูกจองจำหรือว่านักโทษ คน ที่ไปติดคุกติดตาราง ก็ไปลางบอกเหตุว่าใกล้ตายเหมือนกัน เพราะบางคนเข้าไปก็เป็นโรคติดเชื้อตาย เพราะว่าอยู่อย่างแออัด หรือว่าบางคน เข้าคุกไปก็ ถูกตัดสิน ว่าต้องประหารชีวิต ก็ใกล้กับความตาย ฉะนั้นผู้ที่ถูกกักขังในเรือนจำเป็นนักโทษ ก็ต้องรู้ว่านั่นแหละ ชีวิตของตนเองใกล้กับความตาย เทวทูตมาบอกแล้วว่าตายแน่ๆ ในประการที่5 มตสัตโตคนตาย เราเห็นคนตายอยู่บ่อยเห็นญาติตาย หรือว่าไปงานคนตาย คนตายก็มีหลากหลายเด็กก็ตาย วัยรุ่นก็ตายหนุ่มสาวก็ตายกลางคนก็ตายคนแก่ก็ตาย เป็นโรคไม่เป็นโรคบางทีก็ตาย ความตายก็ไม่มีเครื่องหมายไม่มีอะไรบอกเหตุ ทุกคนตายได้หมด นั้นเทวทูต มันก็อยู่ติดตัวเรานี่แหละ เมื่อเราไปเห็นคนตายเราก็ต้องนึกว่า ใกล้มาแล้ว เขาตายแล้วเดี๋ยวเราก็ตายบ้าง คนอายุน้อยกว่าเราเขาก็ตายแล้วคนอายุเท่าเราเขาก็ตายแล้วคนอายุมากกว่าเราเขาก็ตายแล้ว สักวันหนึ่งก็ต้องถึงเรา เทวทูตมาบอกเหตุอย่างนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ที่ศาสนาได้มาบอกถึงเทวทูตต่างๆเนี่ย ก็คือไม่ให้เราใน ประมาทชีวิตในวัยนั่นเอง ก็เร่งทำความดีความงามเอาไว้ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำกุศลให้มากๆทำความดีให้มากๆเว้นความชั่วทำแต่ความดี เพราะแล้วว่า เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ทำหรือเปล่าหรือว่าวันต่อไปเราจะได้ทำหรือเปล่า อาตมาภาพก็นำ พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วมาเผยแผ่ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร